สวัสดีครับ ช่องตลาดรถ YP มาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้จะนำเสนอเป็น Nissan Cefiro A33 นะครับ ครับผม Cefiro A33 นะครับ Auto Full Option Exclusive เลยครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคัน เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ รถปี 2002 ครับ เครื่อง 2,000 น้ำมันล้วนภาษี 64 ครับ สภาพนางฟ้าเลยนะครับ มีความโอ่อ่ากว้างขวางสบายครับ บอดี้เดิมๆ บางๆ ใสๆ นะครับ สีไม่ช้ำครับผม 90% เลยทีเดียวครับ ยางใหม่ปี 19 แม็กแท้ญี่ปุ่น แบตเตอรี่เบิกใหม่เลยนะครับ เปิดราคามาที่ 79,500 บาทเท่านั้นครับ ถ้าสนใจข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อสอบถามก็สามารถสายตรงถึงเจ้าของได้เลยครับผม เบอร์โทรลงที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็รีวิวดูรอบๆก่อนนะครับ รถสวยๆในราคาหลักหมื่นครับผม ตอนป้ายแดงนี่ราคาล้านกว่าเลยนะครับ เครื่อง V6 ด้วยครับผม เกียร์ออโต้นะครับ ภายในลายไม้ครับ กระจกมองข้างไฟฟ้า หน้าต่างไฟฟ้าครับ ลองชมกันดูเรื่อยๆครับ รีวิวดูกันทั่วๆครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ